นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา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  นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา ที่วัดพะโคนี้มีตำนานเล่าขาน เรื่องหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดโดยที่หลวงปู่ท่านอยู่ที่วัดวันหนึ่งพวกโจรสลัดนั่งเรือผ่านมาเห็นท่านดูแปลกก็อยากจะจับตัวท่านก็เลยเอาตัวท่านขึ้นไปบนเรือแล้วก็พาแล่นออกทะเลไปแต่ในที่สุดเรือก็ไปไม่ได้น้ำจืดก็หมด ท่านก็ยังมีเมตตาใช้เท้าซ้ายนี้จุ่มในน้ำทะเลเกิดประกายไฟลุกโชติช่วงแล้วก็มีน้ำจืดมาให้พวกโจรสลัดดื่มในที่สุดพวกโจรสลัดก็ขอขมาและพาท่านกลับวัดนั่นคือที่มาของตำนานการเหยียบน้ำทะเลจืดที่เล่าขานกัน สำหรับรูปหล่อเหมือนหลวงปู่ทวด ที่วัดพะโคนี้จะมีสัญลักษณ์ที่สำคัญคือหลวงปู่ทวดท่านจะถือดวงแก้วไว้ที่หน้าอก แล้วก็ที่ติดตาต้องใจของผู้สะสมก็คือจะมี แท่น พญางูจงอาง รองรับ ร่างของหลวงปู่ไว้แต่ก็ ไม่มีพญางูทุกพิมพ์นะครับบางพิมพ์ก็ไม่มีพญางูเช่นพิมพ์นี้ซึ่งเป็น ทองผสมอันนี้ก็มีดวงแก้วเฉยๆ ทั้งหมดนี้ก็เป็นการปลุกเสกหรือจัดทำโดยหลวงปู่ทิมวัดช้างให้ซึ่งท่านมีมวลสารจาก พระ รุ่นอินโดจีนนู่นนะครับจากวัดสุทัศน์มาผสมกับการหล่อที่วัดพะโคนี้ ท่านก็ทำพิธีปลุกเสกที่วัดพะโคแล้วก็ยังไป ทำพิธีพุทธาภิเษกที่วัดช้างให้ แล้วก็ มีข้อมูลทราบว่าหลวงปู่ทิมเองก็ยัง นั่งปลุกเสกเองโดยท่าน ทำการสวดมนต์ภาวนาปลุกเสกถึง9วัน9คืน อันนั้นก็เป็นที่มาของพระชุดนี้ รุ่น 2505 ก็คือองค์กลางซึ่งเป็นรุ่นแรกแต่ว่าก็ยังมีรุ่นอื่นๆถัดมาเช่นองค์นี้มีการสร้างใน ปี 2506 2508 เรื่อยมาถึง 2535 38 และต่อมา ก็มีมากมายหลายรุ่น อันนี้ก็เป็นทองผสมที่สวยงามดีนะครับแต่ว่าพอดีไม่สะดวกที่จะแกะออกมา เราก็มาดูใกล้ชิดกัน ดูดวงตาของหลวงพ่อชัดเจนมากเลยนะครับดวงตาของหลวงพ่อเห็นชัดอย่างนี้เห็นแล้วสบายใจครับ อันนี้ก็เป็นดวงตาของหลวงพ่ออีกองค์หนึ่งซึ่งอยู่ในเงามืดนะแต่ว่าตาที่แจ่มมีประกายออกมาเลย อันนี้ที่เป็นทองนี่ ก็ยัง ดวงตาท่านก็ชัดเจน อันนี้ผู้สะสมหรือแสวงหาหรือดูพระเนี่ยพอเห็นดวงตาสดใสของหลวงพ่อในเหรียญในรูปหล่ออะไรแล้วเนี่ยโอ้สบายใจไปกว่าครึ่งแล้วเช่นชุดนี้เป็นต้นนะครับ เพื่อนๆสังเกตได้องค์ที่เอามาโชว์นี้เป็นรุ่นแรก 2505 นี้ จะมี รายละเอียดชัดเจนมากทุกส่วนนะครับตั้งแต่ดวงตาหน้าผากเส้นฤาษี พญางูอันนี้มีข้อความด้านซ้าย หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดด้านขวานี่มีข้อความว่าสมเด็จเจ้าพะโคนะครับ นี่ริ้วจีวร พญางูมียันทีนี้มาดูด้านข้างนี่ท่านก็จะเห็น มีรอยประกบนะครับคือเป็นการหล่อ ด้านหน้าของพระกับด้านหลังของพระแล้วมาประกบกันก็จะมีรอยเชื่อมเนี่ยซึ่งเป็นรอยตั้งแต่ศีรษะของหลวงปู่เลื่อยลงมาจนถึงฐานตลอดองค์เลยครับทั้งสองข้างเนี่ยก็มาเชื่อมต่อกันท่านจะเห็นความคมของ ดอกบัว ท่านี้เป็นฐาน ที่เชื่อมแล้วก็มีตะไบ ให้สนิทให้เรียบร้อยเพื่อตั้งได้ อันนี้ก็เป็นวิธีการหล่อซึ่งเป็นมาตรฐานที่เราทราบกันดีอยู่ ขอเสริมอีกนิดหนึ่งว่าที่หลวงปู่ประทับอยู่เนี่ยท่านประทับอยู่บนบุษบกหรือฐานบัวนะครับแล้วก็อยู่บนเหนือฐานพญาจงอางอีกทีหนึ่ง รูปหล่อหลวงปู่ทวดบนฐานพญาจงอางของวัดพะโครุ่นหนึ่งนี้ก็ เป็นที่ต้องการหรือว่าชื่นชอบเพราะดูเข้มขลังมาก วันนี้ก็มีโอกาสดีที่ได้มาโชว์ให้ท่านดู อย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตามด้วยครับขอบคุณมากสำหรับการรับชมวันนี้สวัสดีไปก่อนครับ